ไดโวเซรั่มซองนี้ดีอย่างไรอะหรอนะคะ เชื่อว่าหลายคนอยากรู้จักน้องตัวนี้กันใช่ไหมล่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่ครูพินใช้เข้ามาปีที่สี่แล้วจ้าทุกคนจ๋านะคะ จากคนที่มีผิวหน้านะคะ เป็นสิวนะคะ แพ้นะคะสเตียรอยด์นะคะ หน้าแพ้ครีมหนักมากนะคะ และปรากฏว่ามันทิ้งรอยดำรอยดำรอยคล้ำของหน้ารักษายากมากต่อให้คุณแต่งหน้าดีเท่าไหน มันก็เอาไม่อยู่ค่ะ คือแบบต่อให้พยายามแต่งหน้ายังไงคือเข้าใจปะผิวหน้ามันผิวหน้ามันไม่ดีอะแต่งไปมันก็เป็นคราบเกอะกังเหงื่อออกทีนึงหน้ากูพังเลยนะคะ เวลาที่แต่งหน้าเสร็จหรือใช้ครีมรองพื้นใช้อะไรกบสิวกบรอยดำเสร็จเรียบร้อยแล้วออกไปข้างนอก เราจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจเพราะอะไรคะเหงื่อกูออกพังแน่ ทุกคนจะต้องเห็นทุกอย่างทุกอนูรูขุมขนของกู เพราะมันเอาไม่อยู่ค่ะนะคะ เพราะว่าผิวหน้าเรามันมันเสียค่ะ เสียหนักมาก และตัวช่วยตัวนี้นะคะหนึ่งค่ะ พอครูพินได้มาใช้ครั้งแรกนะคะ รู้สึกเลยว่าโอ้โหดีอะแต่ว่าตอนแรกมันยิบยิบนะกูแพ้หรือเปล่ามันแสบๆยิบยิบไม่ค่ะเขากำลังปรับผิวของเราค่ะ ให้แข็งแรงไอ้ที่แสบๆยิบยิบแล้วมีผดขึ้นนิดๆน่ะอ่ะเขากำลังดีท็อก หน้าของเราเอาสารพิษ สารสเตียรอยด์สารประหลอดที่เราเคยใช้ครีมแรงๆเอาออกมาค่ะ กลายเป็นแบบผดผื่นออกมา หรือบางคนอาจจะเป็นสิวขึ้นครั้งแรกต้องบอกนะเขาขับสารพิษออกเขากำลังขับสารพิษออกและเขาจะเข้าไปดูแลนะคะใต้ผิวของเราให้แข็งแรงแข็งแรงขึ้น ทุกวันนี้นะคะ นับหัวสิวได้เลยนะคะ ของครูพินนะคะ ปีหนึ่งขึ้นน้อยมากน้อยมากค่ะนะคะ อันนี้ไม่ใช่สิวนะ อันนี้คือแบบเป็นแบบผดผดนะคะผดอากาศร้อนนิดหน่อยครูพินก็จะเป็นคนผิวแพ้ง่ายมันก็จะขึ้นผดอย่างนี้ไม่ใช่สิวนะคะ บอกเลยว่าใช้มาสี่ปีดีมากหนึ่งซองเก้าสิบเก้าบาท ราคาถูกเวอร์ครูพินอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นคนหนึ่งที่เป็นสิวค่ะ ใช้ครีมมาแบบโอ้โหกูทุกอย่างกู search ในเน็ตกูซื้อตามกูซื้อตามร้านยาสั่งในเน็ตก็แล้วแต่หน้าไม่ดีครูพินอยากจะแนะนำเลยค่ะว่า ถ้าหนูเป็นคนหนึ่งที่ใช้มาทุกยี่ห้อ ใช้ครีมลดสิวลดอะไรมาทุกยี่ห้อ แต่หน้าหนูยังไม่ดีขึ้นครูพิน ขอพูดเลย ตัวเนี้ยเอาไปใช้ก่อนเลย ใครเป็นสิวเอาไปใช้ก่อน เพราะใช้แล้วสิวแห้ง เพราะใช้แล้วสิวยุบค่ะ เพราะใช้แล้วผิวหน้าของเราจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น แต่หนูต้องอดทนนะช่วงแรก เพราะหนูเคยใช้ครีมแรงมา มันจะมันจะมันจะดันพวกสารพิษออกมาเป็นผดเป็นผื่นหรือสิวขึ้น หนูต้องอดทนใช้ต่อค่ะ หนูไม่ได้แพ้นะคะ ถ้ามันดันออกมา นั่นหมายความว่าผิวหน้าของหนูจะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น และผิวหน้าของหนูจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครชอบไดโว inbox สั่งซื้อกับครูพินได้หนึ่งซองก็ขายหนึ่งกล่องก็ขายหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งซองเก้าสิบเก้าบาท วันนี้นะคะ ถ้าซื้อห้ากล่องขึ้นไปได้ราคาตัวแทนราคาสมาชิกอยู่ที่กล่องละ แปดร้อยยี่สิบ บาทครูพินให้นะคะ จัดส่งฟรีนะคะ ใครที่จะเอา ห้ากล่องนะคะ แปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จัดส่งฟรี ใครสนใจ inbox ไว้เลย อยากบอกจากใจจริงๆค่ะว่า divo Booster Serum เหมาะกับทุกคนที่แม่งเป็นสิวและ ใช้มาทุกอย่างแล้วแม่งหน้าไม่ดีขึ้นนะคะ เอาตัวนี้ไปใช้ก่อน ยังไม่แนะนำตัวอื่น เอาตัวนี้ไปทำให้แบบผิวหน้าแข็งแรงก่อนนะคะ แล้วนะคะค่อยมาใช้ตัวอื่นนะคะ ให้ตัวนี้ไปปรับสภาพผิวนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยคือเป็นหน้ามันแพ้มาเยอะแล้วพอมันใช้แล้วนิดหน่อยมันแสบเข้าใจปะกูเข้าใจอารมณ์นะคือมันระบมหน้าใช้ตัวเนี้ยปรับผิวค่อยๆค่อยๆให้สิวมันแห้งหายจากหนองก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้ตัวอื่นเสริมแนะนำเลยตัวเนี้ยเจ๋งมากลองลองก็ได้ค่ะ เก้าสิบเก้า บาททักมาเดี๋ยวครูพินจัดส่งไปให้